สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok M Eternal Love 2.0 กันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมีกาชามาใหม่นะครับของเดือนมิถุนายนนะครับเดี๋ยวอาจจะเป็นกาชาแล้วก็ของจะเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกด like ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยกันนะฮะโอเคก็ถึงเวลานะครับกาชามาแล้วตอนนี้ ผมอยู่ที่กลางไพล่านะครับอย่างที่บอกครับ patch ใหม่เราไม่ต้องเดินไปที่ตู้กาชาแล้วนะครับเรามีไอคอนลัดนะ ก็เข้ามาที่นี่เลยนะครับ hotspot นะครับ นี่ครับกาชาอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่เซตนี้นะครับมาใหม่นะฮะประจำเดือนนี้เลยนะครับ โอเคผมมีอยู่930ใบสุ่มกันเลยนะฮะอ่ะเรามาดูไอเทมกันนะฮะ ก็สำหรับ patch ใหม่นะครับ เนี่ย เดี๋ยวดูนะ เนี่ยคุณสามารถกดดูได้เลยนะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ย เห็นไหมฮะมันจะเห็นเลย อย่างนี้เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นไหนนี่นะ เห็นปะ เห็นไหมฮะเนี่ยมันมีทุกอย่างเลยเห็นหมดเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยไอเทมมันถูกเปลี่ยนไปหมดนะฮะเห็นไหมเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ โอเคอ่ะเรามาเริ่มกันที่ไอเทมชิ้นแรกกันเลยดีกว่านะครับ ก็ไอเทมชิ้นแรกก็คือในส่วนของ มงกุฎครับ horn ของชนเผ่าเขตร้อนนะครับ อันนี้มันจะได้ DEX +2นะครับแล้วก็ได้ATK 50นะครับ ฝากคู่มือได้เลือด60นะครับ DEF +4นะฮะ เป็นมงกุฎเนาะ นี่ครับประมาณนี้นะฮะ โอกาสอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ไม่เยอะเท่าไหร่ อ่ะ นี่ครับเราสามารถกดตรงนี้ได้นะครับนี่เห็นไหมฮะ จะเปลี่ยนไปนะฮะ โอเคชิ้นถัดไปนะครับ ก็คือชิ้นนี้เลยนะครับเป็นด้านหลังนะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ จอนะครับ ชนเผ่าเขตร้อนนะครับเป็นประเภทหลังอันนี้ได้ stat +1ทุกอย่างนะครับแล้วก็ skill damage โดน skill damage ลดลง 2% นะครับฝากคู่มือได้ ATK +4 MATK +4ด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้นะเท่ๆเลยนะครับถัดไปเป็นไอติมแตงโมนะฮะไอติมแตงโม ปึ๋งอยู่ไหนเอ่ย นี่ครับไอติมแตงโมนะฮะ ได้อะไรบ้างนะครับได้เลือด500นะครับแล้วก็ป้องกันนะครับสภาพบรายนะครับ 5% นะครับฝากคู่มือครับได้เลือด60นะครับ M Def +4นะฮะ เป็นประเภทปากนะฮะ3ชิ้นล่างครับโอกาส ได้สูงนะครับ เพราะว่ามัน drop ง่ายนะฮะอ่ะเรามาดูไอเทม rare กันบ้าง3ชิ้นบนนะครับเริ่มกันที่เจ้ากระต่ายคลื่นฤดูร้อนนะครับ นี่ครับ เห็นไหม นี่กระดานกระต่ายโต้คลื่นเห็นไหมครับ อันนี้ได้อะไรบ้างนะครับ ได้ในส่วนของ Move Speed 5% นะครับ แล้วก็ Max SP 5% นะครับ แล้วก็ถ้าเลือดต่ำกว่า 70% ครับ จะได้รับ heal 15% นะ โอ้โห หางฮิลนี่หว่า แล้วก็ฝากคู่มือครับ ได้ ATK บวก6ครับ M ATK บวก6ด้วยนะครับ ไอเทมอีกชิ้นหนึ่งครับ ก็จะเป็นในส่วนของกระต่ายแตงโมน้ำแข็ง <laughs> ดูกันไป ปึ้ง นี่ครับ ทางด้านบนเห็นไหมฮะ เป็นหมวกนะ อันนี้ครับได้เป็น stat บวก1ทุกอย่างครับ แล้วก็ damage ธาตุไฟนะครับ 5% นะฮะ แล้วก็เมื่อเรานะครับ อะไรเนี่ย เมื่อเราตีบวกนะครับ อ๋อ เพราะเราenchant 1 หน่วยนะครับ จะได้ damage ธาตุไฟแรงขึ้น 0.1% นะครับ ถ้าว่าเราสามารถ enchant ได้ถึง level 170 ใช่ไหมฮะ เราจะได้ทั้งหมด 17% นะฮะ อันนี้สำหรับ damage ธาตุไฟโดยแท้จริงนะฮะ แรงเลยนะครับ ต่อมาเราดูไอเทมสุดโหดของเดือนนี้กันนะครับ ก็จะเป็นเนี่ยอะไรเนี่ย Sif Story นะครับ Sif Story ก็คือส่วนไหนเนี่ย อ๋อ นี่ครับ เป็น ส่วนใบหน้านะครับ เห็นไหมฮะ โค้งๆอยู่เนาะ ได้อะไรบ้างนะครับ ได้ โอ้โห M-Pen 4% นะครับ เมื่อเราตีบวก1นะครับ ถึงบวก6นะครับ จะได้นะครับ ทุกๆการตีบวก1เนี่ย จะได้ M-Pen อีก 1% นะฮะ สูงสุดถึง 6% ด้วยกันนะ โอ้โห เท่ากับว่าใบหน้านี้มันได้ M-Pen 10% แล้วนะ โอ้โห สายเวทถูกใจเลยครับสำหรับตัวนี้นะ แน่นอนนะครับ ฝากคู่มือได้ ATK กับ MATK 1% ด้วยนะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาทำการสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ อ้าว กดออกไปเฉย เริ่มกันเลยครับ จัดไป โอ้โห ได้จอครับ ได้จอมา <laughs> รอบ2ดีกว่านะครับ รอบ2รอบ2เฮ้ยผมชอบกราฟิกกาชาใหม่ โอ้โห ซ้ำเลยนะฮะ อีกรอบหนึ่งนะครับ มันสุ่มกาชาไวขึ้นนะ กระต่ายโต้คลื่นนะครับ 3 รอบได้กระต่ายโต้คลื่นมานะครับ นี่ได้ตัวนี้มานะครับ นี่ได้ หางฮิวมานะครับ หางฮิว หางฮิว โอเค กับได้อะไรมาเนี่ย โอเค ครั้งที่4ครับ ของแรงไม่ออกเลย โอ้โห ซ้ำอีกแล้วลูกพี่ รอบที่5ครับ โอ้โห ได้เยอะมากไอ้ตัวนี้ อะไร รอบที่6ครับ จัดไป เอ้ย <laughs> ทำไมได้ซ้ำบ่อยจังเลยอะนะทำไมได้ซ้ำบ่อยจังเลยครับ นะรอบที่7เลยมา ออกอื่นบ้างดิเฮ้ยไอติมแตงโมครับ ออกไอติมแตงโมครับโอเค ยังเหลืออีก3ชิ้นนะมา รอบที่8โอเค ได้หมดแล้วนะครับ4ชิ้นล่างได้หมดแล้วนะเหลือ2ชิ้นบนนะครับ มา รอบที่9ใช่ปะ ซ้ำเข้าไป ครับกาชารอบที่10ครับมาเลย ใบผมเยอะผมจะเอารอบเดียวให้หมดเลยเนี่ย ซ้ำอีกแล้วอะ มา จัดไปครับโหมันได้ยากจังอะ เอาเข้าไป อ่ะ12แล้วนะ ไม่ออกสักทีนะครับ เอาเข้าไป12รอบก็ยังไม่ออกนะครับ ออกยากจริง12รอบก็ยังไม่ออกสักที อ่ะจัดไป ซ้ำรัวๆ อ่ะ15รอบแล้วผมว่าคิดว่าผมรอบสุดท้ายนะพอก่อน โอเค อ่ะประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวอีก2ชิ้นบนเดี๋ยวผมค่อยมาสุ่มอีกทีหนึ่งนะฮะ เพราะว่าสายเวทชอบเลยนะครับโหดมากๆนะฮะโหดมากๆเลยนะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ถ้าชอบวันนี้ก็ฝากกด like กด share นะครับผมกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพิ่งใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ